สวัสดีครับ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ โทรศัพท์เครื่องนี้เป็นรุ่น Samsung A เก้า Pro นะครับ เดี๋ยวจะเช็คเครื่องของคุณอัญมณีนะครับ ว่าหลังจากซ่อมไปเนี่ยทุกอย่างสามารถใช้งานได้ เริ่มต้นเราก็มาดูที่หน้าจอก่อนนะครับ ว่าสามารถใช้งานได้ไหมนะ เพิ่มแสงลดแสงได้นะครับ ต่อไปมาดูที่ระบบสัมผัสบ้างนะครับ ก็สามารถสัมผัสได้นะครับ สามารถสัมผัสหน้าจอได้ ปุ่มเมนูกดได้ ปุ่มย้อนกลับกดได้ ปุ่มโฮมกดได้ ส่วนหน้าจอที่เป็นเบิร์นๆนะครับ อันนี้เบิร์นมาอยู่แล้ว เพราะว่าลูกค้าใช้งานมาหลายปีนะครับ เครื่องนี้ ส่วนตัวที่เปลี่ยนไปเนี่ยก็จะเป็นแบตเตอรี่นะ แล้วก็กล้อง แล้วก็จะมีตัวชาร์จด้วยนะครับ ตัวชาร์จชาร์จไม่เข้าเนี่ยครับ ก็เปลี่ยนตัวใหม่ให้ลูกค้าไปเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ก็สามารถชาร์จเข้านะครับ ตัวซิมนะครับ ซิมขึ้น เพราะว่าผมใส่ซิมทางร้าน ยู เอ เอส นะครับ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยชาร์จเข้านะครับ ขึ้นสายฟ้าชาร์จแล้ว แล้วก็มาดูกันว่าตัว Wi-Fi เนี่ยมันจะค้นหาเจอไหมนะครับ Wi-Fi ก็สามารถใช้งานได้ สามารถค้นหาเจอนะครับ อ่ะ ต่อไปเรามาดูกันที่เพิ่มเสียงลดเสียงบ้างนะครับ ปุ่มกดต่างๆนะ อันนี้ลดเสียงนะครับ อ่ะ เพิ่มเสียง มาเมื่อกี้ระบบสั่นทำงานนะครับ เครื่องสั่นนะ นี่เพิ่มเสียง นี่ลดเสียง นี่ปุ่มล็อกหน้าจอนะครับ สามารถกดเปิดปิดได้นะครับ ล็อกหน้าจอได้ ผมดูรหัสแป๊บหนึ่ง โอเค ต่อครับ มาเช็คกันที่บันทึกเสียง แล้วก็ตัวลำโพงกันบ้างนะครับ ผมหาก่อนนะ ตัวบันทึกเสียง ไม่มีลูกค้าไม่ได้โหลดไว้ งั้นไปที่โทรก่อนแล้วกันนะครับ ลองโทรดูนะ ว่าลำโพงเนี่ยมันดังหรือเปล่านะครับ นี้กดลำโพงล่างนะครับ
บริการยกเลิก เอส เอ็ม เอส
ลำโพงดังนะ
สามเจ็ดโทรฟรีค่ะ
เนี่ยครับ
ยกเลิก เอส เอ็ม เอส โฆษณาทั่ว
ลำโพงบน ลำโพงบนได้ยินนะครับ เซ็นเซอร์ตัดนะ เห็นไหม เวลาเอามือไปปิดนะครับ เซ็นเซอร์ก็จะตัด แล้วลำโพงด้านบนก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ดังปกตินะ โอเค ต่อไปนะครับ ก็มาดูที่ตัวแฟลชบ้าง แฟลชเนี่ยผมลองเปิดดูแล้วนะครับ ใช้งานได้นะแฟลช แล้วก็เหลือกล้องหน้ากับกล้องหลังนะครับ กล้องหน้ากล้องหลัง อ่ะ มาลองทดสอบกัน ถือมือเดียวก็จะลำบากหน่อยนะครับ ลองอัดเป็นคลิปวิดีโอเลยนะครับ ฮัลโหล ทดสอบวิดีโอกล้องหลัง เป็นไงบ้าง ใช้งานได้ไหม ฮัลโหล มีเสียงออกไหม ไมโครโฟนออกไหม นะครับ อันนี้ก็ทดสอบวิดีโอกล้องหลังนะ ต่อไปทดสอบวิดีโอกล้องหน้านะครับ วิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลทดสอบวิดีโอกล้องหน้า เห็นไหม เห็นมือผมไหมอ่าเนี่ยครับ ถ่ายอยู่วิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลเช็ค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 วิดีโอกล้องหน้าเช็ค ลองดูกันนะครับ นี่เริ่มต้นที่กล้องหน้าก่อนเลย
เห็นมือผมไหมอ่าเนี่ยครับถ่ายอยู่วิดีโอกล้องหน้า
ใช้ได้ครับ
ฮัลโหลเช็คเช็ค
แล้วก็วิดีโอกล้องหลัง
ฮัลโหลทดสอบวิดีโอกล้องหลัง เป็นไงบ้างใช้งานได้ไหมฮัลโหลมี
โอเคครับ ก็สามารถใช้งานได้แล้ว โทรศัพท์ทุกเครื่องนะครับ ที่มาซ่อมกับทางร้านเนี่ย ผมก็จะอัดคลิปถ่ายวิดีโอไว้นะว่าหลังจากซ่อมไปเนี่ยเครื่องลูกค้าก็สามารถใช้งานได้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะใช้ไม่ได้นะครับ ผมถ่ายวิดีโอให้ดูทุกเครื่องนะ โอเค ใครที่สนใจนะครับ ติดต่อได้เลยช่างธันวาซ่อมมือถือ ฝากกดติดตามด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ